โอ้ อันนี้ควรเปิด เปิดอะไรดีวะ เปิดเพลง เปิดเพลงเหรอ เพลง เปิดเพลง YouTube Music สิลูก 100% No DMCA ป้าบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย What is that?
Welcome, friends.
โอ้ย โอ้ยปวดท้อง คุณเอลิสสวัสดีนะคะ โอ้ยปวดท้อง อ๋อ ตายแล้ว ฟรีเลย เอาว่าปวดท้องกลาง stream เนี่ยนะ ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยนะ ไม่น่าเลย เดี๋ยวมางั้นสวัสดีคุณเอลิสนะคะ ฝากสวัสดีทุกคน ฝากสวัสดีทุกคน ไปเข้าห้องน้ำก่อน ไม่ไหว ว่าเป็นอะไรตอนเพิ่งเปิด stream มันน่าน้อยไหม มันน่าน้อยมาก หาอะไรกินเหรอ หาอะไรกินเลย <laughs> กินไปแล้ว ระหว่างนี้ เดี๋ยวมานะคะ ฮัลโหล คุณกี้สวัสดีนะคะ โอ้ยสวัสดีทุกคนเลย ปวดท้องอ่ะ มันเดี๋ยวได้เข้าอีกแน่เลยห้องน้ำอ่ะ โอ้ย สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ZantaWolf ก็ตอนนี้ก็ Warframe นะ โอ้ยปวดท้อง เฮ้ย ลืมเปิด แป๊บนึง เปิดอีกจอ ไม่ไหวเลย แล้วตอนก่อนกด stream มาก่อนขึ้น stream อะไม่เป็น มาปวดตอนนี้ หอยหลอดมาก โอ้ย งอนงอนคุณลิพิษสวัสดีนะคะ พี่แตกไว้ไว้ โอ้ยโอ้ยไม่ปวดงอนพี่สาวคนสวยคนเท่คนน่ารัก อร่อยปากลำบากตูด จริง โอ้ยไม่ไหวเอาอีกแล้วไม่เอาอีกแล้ว ตูลง stream ก่อนดีกว่าลง stream เลย แล้วเดี๋ยวขึ้นมาใหม่ โอเคไหมแชท เออ ลงเลยดีกว่า นานแน่ๆเลย เออ